น้ำแกง สีแบบนี้ครับดีแล้ว กลิ่นหอมด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ ผงปรุงรสไปด้วยครับน้ำแกงจะได้เข้มข้น ผงปรุงรสสัก1ช้อนนะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำแกงสำคัญครับ ตอนนี้ เดือดและปลาเริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวเราให้สุกกว่านี้อีกนิดนึงครับ ตอนนี้ปลาดุกเริ่มสุกนะครับเราก็ใส่ใบชะพลู ลงไปนะ ใบชะพลูเยอะเก็บมาหมดสวนเลยครับ เอาละ ตอนนี้พอมันร้อนมันร้อนแรงมาก เอาเนี่ยนะ ตอนนี้เราก็จะใส่ หัวกะทิ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าปลาสุกนะครับ แต่ปลาดุกนี่ สุกแล้วไม่เละนะ นี่นะ ได้ครับ ตัวชิ้นใหญ่ครับเนี่ยชิ้นใหญ่ น่ากินนะครับ เรามีใบชะพลู อร่อย ตักใบชะพลูนะครับ คือถ้าเราหั่น เล็กๆนี่มันจะกินง่ายกว่าครับแล้วก็ จะสุก นี่ครับชิ้นใหญ่เนี่ยที่เขานั่นนะเขาเลยต้องหั่นอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่า หั่นไม่หมดนะครับ มือจะโดนมีดซะก่อน ก็เลยเอาแค่นี้พอ เอาละเดี๋ยวโชว์ ข้างบนหนึ่งชิ้นนะ นี่ครับ โอเคครับนี่คือ แกงปลาดุก ใบชะพลูนะครับ